ซิมเบิ่งคำใหญ่ๆจักบาด ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับผม พบพ้อกันกับชัยอินดี้ Channel คือเก่าครับผมมื้อนี้ชัยอินดี้มีแนวแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม มื้อนี้เป็นตำป่าพี่น้อง ตำป่าแซ่บๆยั่วๆเลยเอามากินกับ ปลาทอดพี่น้อง ปลาทอดแคบหมูแล้วก็มีไข่นำ ไข่เขาพี่น้องโอ้ย โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องนี่ เอเด้พี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผม สีสันเป็นตาแซ่บแต่ว่า อ่ะ ซิมเบิ่งคำใหญ่ๆจักบาด แซ่บๆเลยพี่น้อง เข้าท่าแฮง เข้ากันดีแฮงเนื้อปลาทอด แต่แม่นใส่หยังนี่แหละ <coughs> ตำป่าเนาะพี่น้อง ได้การของเพิ่น ข้าวเขา หัวหอยเสลีย คำใหญ่ๆเลย กรอบดีแท้ ทนเบิดก่อน สุดยอดดีพี่น้อง เอาไปจังแซ่บ <coughs> โอเคเลยพี่น้อง เอา เบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่บักเขือเทศกับพริกบัดทีนี้ กับปลาสองตัว โอ้ย เสียดายเลย เอา เป็นไง เดี๋ยวกินกับข้าว อ่ะ จะได้ก็ฝากขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปชัยอินดี้พี่น้องเด้อ มื้อนี้ชัยอินดี้ก็ขอกราบลาไปก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชัยอินดี้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม